ผมคืออัศวินชุดขาวที่พร้อมจะออกเดินทางไปพร้อมกับทุกคน และวันนี้ผมมากับเกมที่มีชื่อว่า Night Crows เกมแนว MMORPG ที่ถูกสร้างด้วยขุมพลัง Unreal Engine 5 ผลงานจากค่าย Wemade สามารถเล่นได้ทั้ง PC และ Mobile แต่ก่อนที่ผมจะไปนำเสนอเนี่ย วันนี้ผมมีกิจกรรมดีๆมาให้ทุกคนร่วมสนุกครับ เป็นกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้า กิจกรรมสุดพิเศษ GuildFi X WeMix X Night Crows สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนล่วงหน้าเกม
สำหรับ
Night Crows นะฮะเซิร์ฟ Global รับรางวัลสุดพิเศษถึง 2 ต่อ ก็จะเป็นไอเทมเกมพิเศษ หรือลุ้นรับ WeMix มูลค่ารวมกว่า 100,000 บาท วิธีเข้าร่วมกิจกรรมง่ายๆเลยนะครับผม 1 คุณก็กดลงทะเบียนล่วงหน้านะครับผมตรงลิงก์นี้เลยคลิกเข้าไป พอมาหน้าของเว็บไซต์ Official ของ Night Crows เนี่ยครับผมเขาใช้เรากรอกอีเมลนะครับผมแล้วก็กรอกอีเมลเลยครับว่าเราจะใช้อีเมลไหนในการเล่นตอนเซิร์ฟเปิดพอเรากรอกแล้วเนี่ยเขาได้ให้ยืนยันอีเมลครับก็จะมีรหัส OTP ส่งไปที่อีเมลแล้วก็เอารหัสมายืนยันครับทีนี้ก็รอเกมเปิดแล้วก็ได้ไอเทมฟรีๆไปแล้วของที่เราจะได้เนี่ยก็มีประมาณนี้ฮะป่าสีเงินอีการัติการกิจกรรมการเดินทางใหม่ทอง 500,000 เหรียญแล้วก็กล่องสนับสนุนการเติบโต เติบโตยังไงดีฮะของข้างในยาสามัญประจำบ้านมีตะกร้าอาหารเสริมพลังอาวุธซึ่งของทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นของผูกมัดหมดเลยนะคะไม่สามารถเดียวได้ในกิจกรรมนี้เนี่ยนอกจากผู้เล่นจะได้รับไอเทมจากเกม
ม้วน
Night Crows Official แล้วยังได้รับไอเทมพิเศษ ซึ่งจะได้รับเฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนผ่าน GuildFi เอาไปเลยครับจุกๆยา 4 อย่างซึ่งของทั้งหมดที่แจกเนี่ยเดียวไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเป็นของ rare สุดๆผมบอกเลยว่าแค่กิจกรรมแค่นี้นี่ก็คือตัวละครหนักแล้วครับไอเทมเยอะมากกิจกรรมอีกอันนึงยังไม่หมดคุณมีสิทธิ์ที่จะลุ้นรับ WeMix มูลค่า 100,000 บาทฮะขั้นตอนก็เหมือนกันเลยครับผมเป็นกิจกรรมที่2นะครับผมเข้าตามลิงก์ที่ผมให้อยู่ข้างล่างนี้เลยนะ สมัคร WeMix Wallet หรือจะ Yuna Wallet หรือ Pay Wallet ก็ได้นะครับ แล้วก็เอา address ของเรานะครับมากรอกบนหน้าเว็บไซต์ของเรานะฮะง่ายๆแค่นี้เลยครับ ก็จะได้สิทธิ์ลุ้น WeMix แล้วครับผมเขาแจกถึง 6 รางวัลนะครับ ซึ่ง 6 รางวัลเนี่ยมูลค่ารวมกว่า 100,000 บาท
เป็นแสนเลยเหรอพี่
มีรางวัลทั้งหมด 6 รางวัลครับ รางวัลที่ 1 เนี่ย 1,500 WeMix 1 รางวัล อีก 5 รางวัลเนี่ย 300 WeMix อย่าลืมมาลงทะเบียนกันนะฮะ ว้าว นี่จะเป็นโล่หรือเปล่า อันนี้ธนู นักเวท Damn จากที่ผมดูมาตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีแค่ 4 อาชีพนะครับผม ส่วนในอาชีพเนี่ยมันจะมีแยกอีกเป็น 2 ก็เลยต้องบอกกันนะผมมาลองเล่นเซิร์ฟเกาหลีดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง ส่วนของไทยเนี่ยน่าจะเข้าประมาณช่วงเมษา ซึ่งตอนที่เราเลือกตัวละครเนี่ยมันก็จะมีค่า stat บอกว่าไอ้พวกนักดาบเนี่ยมันมีความสามารถอะไรบ้างนะครับเนี่ยก็อ่านดูครับผมเชนออนโชนี่ชาวนี้สิงห้องปองซี่นั่นแหละครับตามนั้นเลย มันก็คือพละกำลังเนี่ยแหละครับผมส่วนสายดาบจริงๆเนี่ยมันก็จะมีแบ่งเป็นหลายอาวุธมากนะครับมีหอกมีดาบจะมี skill ไม่เหมือนกันนะครับก็ต้องเลือกดูดีๆว่าเราอยากเล่นสายไหนแล้วผมเห็นว่าเขาจะมีท่าทางบอกด้วยว่า skill ที่เราใช้เนี่ยมันเป็นท่าแอนิเมชันอะไรประมาณไหนหลังจากที่เราเลือกอาชีพแล้วนะครับผมก็มาเลือกหน้าตาตัวละครกันหน่อยว่าเราอยากได้หน้าตาประมาณไหนทรงผมประมาณไหนโครงหน้าประมาณไหนเมื่อเกมมาเป็นเกาหลีเนี่ยครับผมมันก็ไม่พลาดที่ตัวละครเราต้องเป็นออปป้านะครับนี่จัดไปเลยครับผมทรงไทยบ้านโอเคมาตั้งตัวละครกันเสร็จแล้วครับเดี๋ยวตั้งชื่อเลยเดี๋ยวไปลองดูภายในดีกว่าเป็นยังไงกันบ้างครับจัดไปโปเตโต้777 7สดชื่นจริงๆจากที่ผมไปอ่านข้อมูลมาเบื้องต้นนะครับต้องบอกว่าช่วงต้นเนี่ยจะยังไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรมากครับจะเป็นแนวเก็บเวลทำฟาร์มทำ quest คอนเทนต์เนี่ยจะไปอยู่แนวช่วงกลางๆเกมถึงช่วงท้ายๆซึ่งระบบภายในเกมที่ผมสังเกตเห็นเนี่ยอย่างแรกครับมีระบบปั๊มยาอัตโนมัติด้วยนะครับเราสามารถตั้งค่าได้ว่าเราอยากให้มันปั๊มเองไหมตั้งค่าเท่าไหร่เนี่ยอย่างตอนนี้เลือดผมน่าจะประมาณ 95-96 ครับผมรูดไปเลย101เห็นไหมฮะมันก็จะปั๊มเองอัตโนมัติเรียกได้ว่าถ้ามียาเท่าไหร่แม่งก็ปั๊มยับยับอะยาไม่หมดเราไม่นอนภายในเกมนี้ครับผมมีฟาร์มเลเวลบอกอย่างชัดเจนแล้วว่าจุดนี้คุณสามารถไปฟาร์มได้ตอนที่เลเวลเท่าไหร่ครับแผนที่ใหญ่มากเลยนะครับดูว่าเราอยากไปฟาร์มตรงไหนก็ติ๊กได้เลยนะฮะก็จะมีบอกอยู่ว่าตรงนี้เลเวล1เลเวล7เลเวล12ก็ดูตาม
ซึ่ง จุด บง
scope level ตัวเองได้เลยคุณขี้เกียจเดินอ่ะระบบเขามีที่
แต่ถ้า
warp ให้ครับคุณแค่เสียตังค์แล้วก็กด warp ไปเลยครับมันก็จะไปจุดที่เราต้องการได้เลยนี่ครับผม warp มาแล้วเอ้ยโอ้ ใจหายเวฟเลยแม่งกูนึกว่าแตกโอเคครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นมางดีกว่าครับผมมานี่ฮะดาบโล่ดีกว่าทรงผมเอาประมาณแบบต้องดูเข้มๆหน่อยครับเหมือนแบบว่าช่างตีเหล็กทรงนี้ได้อยากรู้ว่าไอ้พวกโล่กับพวกดาบเนี่ย
ผมอยาก
combat มันต่างกันมากไหมเพราะโล่นี้น่าจะได้เปรียบอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันสามารถถือโล่ได้เอาไว้เต่าเนี่ยแหละ ผมเดินมาเรื่อยๆแล้วก็เหมือนจะเจอกับแก๊งธนูครับผมรู้สึกว่าอุ้ยมันเท่มากๆเลยครับธนูแม่งยิงแบบเฟี้ยวจัดเลยโอ้โหธนูยิงโคตรรัวครับทุกคนดูดิ หรือเราควรจะไปเล่นธนูดีวะ ผมที่เพิ่งสร้างดาบโล่มารู้สึกว่าอยากไปสร้างธนูเลยฮะแล้วทีนี้ผมเห็นเขาตีตัวอะไรกันไม่รู้ครับก็เลยอยากไปลองแจมบ้างขออนุญาตนะครับผมแจม What the fuck แล้วยาอัตโนมัติแม่งไม่ปั๊มมาได้ให้กูเลย กูแตกผมมาเกิดเมืองก็เลยมาดูว่าทำไมยามาถึงไม่ปั๊มให้ผมอ๋อผมเพิ่งเห็นครับมันมี cooldown ฮะมันก็เลยปั๊มแบบว่าทีละนิดทีละนิดครับแต่เมื่อกี้มอนผมมันตบทีเดียววูบเลยผมเดินสำรวจไปสำรวจมาก็ไปเจอกับไอ้ม้าตัวหนึ่งครับแต่ที่ผมแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งว่าทำไมเขาถึงเอาแครอทไปข้างหน้าครับ feel แบบว่าเหมือนตกปลาหรือเปล่าล่อให้ม้าวิ่งแต่ม้ามันกินแครอทเปล่าวะรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยเราจะขี่สัตว์ได้หลายชนิดมากเลยครับมีทั้งหมามีทั้งกวางเดินไปต่อเจอหมีอีกหมีปะวะเอาล่ะยังเหลืออีกตั้ง2อาชีพครับผมกลับมา test ธนูต่อดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างมาทุกครั้งก็ติดอยู่หน้านี้ทุกครั้งครับว่าจะเอาทรงผมทรงอะไรดีวะคิดไปคิดมาทรงนี่แหละครับผมช่างแอร์ในตำนานผมไม่เล็กนะครับหลังจากที่ผมได้ลองธนูเนี่ยผมก็คิดว่าไอตอนที่ผมเห็นตอนแรกเนี่ยธนูเขามันดูใหญ่มันดูดีมีออร่าฮะมันก็เลยคิดว่าธนูมันน่าจะดูเจ๋งดูเท่ครับจากตอนนี้เนี่ยผมเห็นว่ามันก็ไม่ได้ต่างจากที่ผมเล่นตอนแรกสักเท่าไหร่นะมันดูแบบว่ายิงแล้วมีแสงสะท้อนมันเลยดูเท่มากทีนี้เรามาดู mechanic ของนักเวทดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ ติดปัญหาตรงนี้นะครับทรงผมไทยบ้านเหมือนเดิมแล้วกันมันไทยหรือเปล่าวะหรือว่าฝรั่ง นี่ครับนักเวทก็ดูแบบ ก็นักเวทอะครับจะเป็นนักธนูได้ไงวะ กูแตกเอาเป็นว่าใครอยากลองเล่นเนี่ยแนะนำว่ารอตัวเกมเปิดดีกว่าครับผมก็อัดนานไม่ได้ครับรู้สึกว่าอัดไปมันหลุดรัวๆเลยครับพอเล่นเซิร์ฟเกาหลีผมก็ไปเอาภาพบรรยากาศของ skill ของตัว mage ให้ดูแล้วกันนะครับจริงๆมันมีหลายตัวมากเลยครับสามารถดูได้ที่ช่อง Official ก็มีนะแต่อย่าลืมนะครับผมใครอยากเล่นเนี่ยแนะนำว่าให้ไปสมัครก่อนเลยนะครับกิจกรรม GuildFi ร่วมมือกับ wemix นะครับผมคุณจะได้ item มากมายเลยนะฮะลิงก์อยู่ข้างล่างนี้ครับพลาดแล้วพลาดเลยนะครับแจกของรวมกว่า 100,000 บาทช้าอดตดหาย